ฮัลโหล สวัสดีครับผม นี่เป็นวิดีโอสอนการใช้งานโปรแกรม SolidWorks นะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ในการสอนการใช้งานโปรแกรม วันนี้นะครับผมเราจะมาสอนเกี่ยวกับการขึ้นรูปชิ้นงานนะครับผมโดยใช้โปรแกรมได้ใช้คำสั่ง extrude นะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม กดไปที่ new นะครับผม เพื่อสร้างหน้าเพจใหม่ เลือก part นะครับผม กดโอเค ต่อไปกดที่ sketch นะครับผม เลือก front plane นะครับ ทีนี้ปุ๊บในการที่จะสเก็ตภาพนะครับผมก็จะมีส่วนของเครื่องมือเนี่ย ในการช่วยเราในการสเก็ตภาพนะครับผมก็จะมีคล้ายๆปกตินะครับผมก็คือเป็นเส้นตรง วงกลม สี่เหลี่ยม ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็จะเริ่มจากการสเก็ตโดยใช้เส้นตรงก่อนนะครับผม ก็ขึ้นชื่อว่าสเก็ตนะครับผมก็สามารถลากมือได้โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าขนาดจะเท่าไหร่นะครับผมก็เขียนไปก่อนเลยทีนี้นะผมเวลาวาดจะสังเกตว่าจะมีเส้น guideline นะครับผมขึ้นมาสีน้ำเงินที่เป็นเส้นประนะครับผม เป็นเส้นที่คอยบอกว่าณตอนนี้ตำแหน่งเราอยู่ตรงไหนนะครับผม กดไปเรื่อยๆนะครับผมพอเสร็จแล้วนะผมก็คือกดดับเบิลคลิกที่บริเวณพื้นที่ผิวว่างๆนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีสำหรับบางเครื่องนะครับผมที่มีปัญหาเกี่ยวกับหน่วยนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าต้องการจะเช็คหน่วยนะครับผมก็คือกดที่ Smart นะครับผม Smart Dimension แล้วก็กดที่สักเส้นหนึ่งก็ได้ แล้วก็ลองขีดขึ้นไป จะสังเกตว่าหน่วยของเรามันเป็นนิ้วอยู่นะครับผมตอนนี้ผมเป็นนิ้วอยู่ ทีนี้ต้องการจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นมิลลิเมตรก็คือไปที่ตัวของ Option นะครับผม ไปที่ Document Property นะครับ Unit เราไปที่ตัวUnit System นะครับผมเลือกที่ MMGS นะครับผม ก็สังเกตว่าบริเวณตารางนี้ผมจะเป็นส่วนของมิลลิเมตรมิลลิเมตรแล้วก็ดีกรีนะครับผมก็คือความกว้างเนี่ยเป็นมิลลิเมตรแล้วก็ dimension เป็นมิลลิเมตรเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็นมุมเป็นดีกรีแล้วนะครับผมกดโอเคได้เราก็มาเริ่มเลยดีกว่าทีนี้ถ้าตามแบบเนี่ยมันต้องการให้เส้นเนี้ยมีขนาด 50 มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ขนานกันอยู่ ทีนี้เวลาเราจะวาดนะครับผมเราต้องกำหนดให้ว่า2เส้นนี้มันสัมพันธ์กันอยู่โดยขนานกันและขนาดเท่ากันนะครับผม ทีนี้ผมปรับเส้นบนก่อนแล้วกันว่าให้ขนาด 50 มิลลิเมตร 50 มิลลิเมตร นะครับผม ทีนี้ ในการที่จะกำหนดความสัมพันธ์ระหว่าง2เส้นนี้นะครับก็คือกดที่1เส้น ก่อนนะครับผมกดที่1เส้นนะครับผม กด Ctrl ค้างไว้แล้วเลือกอีก1เส้นนะครับผม สังเกตว่าทางด้านซ้ายมือนะครับผมจะเป็นส่วนของคำสั่งที่เป็นAdd relation นะครับผมก็คือจะเป็นส่วนของ เป็น horizontal นะครับผม vertical parallel แล้วก็ perpendicular นะครับผมก็เราเลือกให้มันขนานกันก็คือเลือก parallel ไป อย่างนี้นะครับผมทีนี้ ก็อย่างที่บอกไปว่าต้องการให้2เส้นนี้ ขนาดเท่ากันด้วยก็คือกดที่ equal ด้วยนะครับผม ได้แล้วนะครับผมขนาดเท่ากันขนานกันอยู่แล้วทีนี้ต่อไป ผมต้องการให้ จุด2จุดเนี้ย มันตรงกันนะครับผมก็ทำเหมือนเดิมครับผมกดไปที่1จุดนะครับ Ctrl ค้างแล้วกดที่อีก1จุดนะครับผม แล้วก็เลือกเป็น vertical นะครับผม เห็นไหมเท่ากันแล้ว ทำเช่นเดียวกันกับอีก3คู่ที่เหลือนะครับผมคือจุดนี้นะครับ คู่นี้แล้วก็คู่นี้นะครับผม เลือก1จุด Ctrl ค้างเลือกอีก1จุดนะครับผมแล้วก็ vertical ไป ทำไปเรื่อยนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมทีนี้เนี่ยผมต้องการให้ เส้นนี้กับเส้นนี้เนี่ยทำมุมกันอยู่ที่45องศาเอ้ย145องศาครับผมก็ กดที่ Smart Dimension เลือกเส้นนี้นะครับผมกับอีกเส้นหนึ่ง นะครับผม เห็นไหมครับได้มุมมาแล้ว เราก็กดลงไป แล้วก็เปลี่ยนเป็น145องศานะครับ Enter ทีนี้มุมก็เปลี่ยนแล้วนะครับผม ทำเหมือนกันครับผมกับอีกตัวที่เหลือ141ใช่ไหมครับก็ปรับเป็น145 Enter ไป อย่างนี้นะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมต้องการให้มัน เท่ากันทุกเส้นเนี่ยเท่ากันทั้งหมดเนี่ยโดยที่ไม่ต้องกดทีละเส้นทีละเส้นเนี่ยก็ทำได้เหมือนกับกรณีของทำให้เส้นตรงกับ จุดขนานกันอยู่นะครับผมก็คือ เลือกที่ เส้นนะครับผม Control แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง นะครับผม ก็ไปที่ Parallel ขนานกันอยู่แล้วนะครับผม อันนี้เหมือนกันนะครับ กดไป Control ค้างกดอีกเส้นหนึ่งนะครับผม Parallel ขนานกันอยู่นะครับผม นั่นหมายความว่าณตอนนี้ เส้นบนนะครับผมกับเส้นล่างคู่นี้ มีมุมเท่ากันแล้วเราไม่เชื่อก็ลองวัดดูก่อน ปึ๊บนะครับผม เห็นไหมครับผม45เหมือนกันแล้ว นะครับผมถ้าเกะกะก็ลบทิ้งไปเลย ทำเหมือนกันนะผมกับอีกคู่นี้นะครับผม ก็คือกดนะครับผม Control ค้างกดอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็เป็น parallel นะครับผมเห็นไหมครับมันปรับแล้วทีนี้ ทำเหมือนกันโค้งนี้คงขนานแล้วนะครับผมลองวัดดู 45 องศานะครับผมใช้ได้แล้วทีนี้ ต่อไปนะผมจะสังเกตว่า จุดนี้นะครับผมกับจุดนี้ มันไม่ตรงกันนะครับผมซึ่งเราต้องการให้มันตรงกันก็คือทำเหมือนเดิมครับผมกดที่จุด Ctrl ค้าง กดอีกจุดหนึ่งทีนี้ต้องการให้มันขนานหรือว่าเท่ากันในแนวนอนนะครับผมก็เลือกที่เป็น horizontal นะครับปรับแล้วครับผม เส้นนี้เหมือนกันนะครับผมกดไป Ctrl ค้าง กดอีกเส้นหนึ่ง horizontal นะครับผมได้แล้วนะครับผม สักครู่นะครับ มุมนี้เพี้ยนนะครับผมปรับใหม่ได้ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปนะครับผม ในส่วนของความยาวนี้นะครับผมความสูงเนี้ย ต้องการให้มันเป็น45องศาต้องการให้มันเป็น45นะครับผม ทำเหมือนเดิม45 45 enter ครับผม สังเกตว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันได้ยุบทั้งสองข้างให้เท่ากันนะครับผมก็คือเมื่อกี้เนี่ยเรากำหนดให้จุด2จุดเนี้ย มันเท่ากันในระดับของแนวนอนนะครับผมเมื่อ ชิ้นงานบริเวณเนี้ยมันลดขนาดลง ชิ้นงานตรงนี้ก็ลดขนาดลงตามไปด้วยนะครับผม ต่อไป ก็คือต้องการยุบให้ เส้นขนาดเส้นตามนี้นะครับผมให้ยุบให้สั้นลงเป็นขนาดเท่ากับ45นะครับผม แล้วก็วาดเลย45นะครับผม enter ไป45นะครับผม ทีนี้ก็ให้ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับผมเท่ากับตรงนี้ก็เหมือนเดิม กด1เส้น Ctrl ค้างแล้วกดอีก1เส้นนะครับผม แล้วก็กด equal ไป เห็นไหมครับผมเข้ามาแล้วเท่ากันแล้ว เท่านี้นะครับผม45องศานะครับผมต่อไปก็เราต้องการให้ ทั้งหมดเนี้ย มันเป็น55นะครับผม ก็กดที่ Smart Dimension นะครับผม จุดนี้กับ จุดนี้นะครับผม เป็น55นะครับผม Enter สักครู่นะครับ ไม่เป็นไร55นะครับผม นี่ก็เอาออก เท่ากันแล้วนะครับผมทีนี้ ปรับอีก เส้นนี้ควรจะเป็น จุดนี้ควรจะเป็น10นะครับผมก็10ปรับไปค่อยๆปรับนะครับผมเป็น10 10นะครับผม เห็นไหมครับว่าพอเราปรับแค่ด้านเดียวเนี่ย ทุกด้านจะเท่ากันหมดเลยเพราะว่าเราได้กำหนดให้จุดความสัมพันธ์ของทั้ง4เส้นเนี้ยมาสัมพันธ์ในรูปแบบของขนาดทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับผม ปรับต่ออีกนะครับผม อันนี้เป็น40ไม่ใช่45สั่นขึ้นมาแล้วทีนี้ต่อไปครับผม สองจุดนี้นะครับผมตามแนวนอนควรจะเป็น5 6นะครับผมควรจะเป็น6ตอนนี้เป็น7อยู่ ปรับไม่ได้ ได้แล้วผมประมาณนี้นะครับผม ขนาดทั้งหมดนะครับผมก็คือ60โอเคแล้วนะครับผม นี่ก็คือในส่วนของหน้าตัดเราคร่าวๆนะครับผมในการที่จะ ไม่คร่าวๆสิเขาเรียกว่าขนาดสมบูรณ์นะครับผมที่ใช้ในการ extrude ขึ้นมาเป็นชิ้นงาน3มิตินะครับผม ต่อไป เราจะทำการลบมุมของมันนะครับผมก็คือเลือกที่โปรแกรมคำสั่ง นี่ครับผม Sketch Fillet นะครับผมคลิกเข้าไป ทางด้านซ้ายมือนะครับผมจะเป็นของ Fillet Parameter นะครับผมก็คือเราจะเลือก radius หรือรัศมีในการลบมุมนะครับผมก็คือที่นี้เขาจะให้เลือกเป็น5นะครับผม5มิลลิเมตรนั่นเอง Enter นะครับผม เราก็เลือกเลยครับผมเส้นนี้ครับผมกับเส้นนี้ เห็นไหมครับผมก็จะเป็นเส้น guideline สีเหลืองนะครับผมขึ้นมาว่า ถ้าเกิดเรากดตกลงไปเนี่ยก็จะเกิดเป็นลบคมประมาณนี้นะครับผม ทำต่อนะครับผมไปเรื่อยๆไม่สนใจมันนะครับผมทำไปเรื่อยๆ ดูก่อนแล้วกันนี่เห็นไหมครับผมก็จะลบมุมมาให้เราแล้ว สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ทำต่อครับผมเหมือนเดิมครับผม fillet นะครับผม5มิลลิเมตร นะครับ ทีนี้เราไม่จำเป็นที่ต้องเลือกที่2เส้นก็ได้ผมเรากดที่มุมเลยก็ได้ นะครับผม อย่างนี้ครับผมกด enter ไป เกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรเราย้อนได้ เอาใหม่นะครับผม เราลองกดดูนะครับผมตกลงไป ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมขอลองแก้ดูก่อนนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับผมก็คือเป็นการลบมุมไปเมื่อกี้ก็เกิดปัญหานิดหน่อยก็แก้เรียบร้อยนะครับผม มาดูกันนะครับผมก็จะเห็นว่ามุมก็ลบให้แล้วนะครับผมทั้งหมดเลยในเหลืออีกมุมหนึ่งนะครับผม กด ถูกไปนะครับผม ครับผมมุมเข้าๆกันโค้งๆสวยงามนะครับผม มุมนะครับผม ปึ๊บดูไปทุกมุม ปึ๊บ โอเคนะครับผมเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือการลบมุมนะครับผมแล้วก็มาเช็คดีกว่าว่าเรเดียนมันได้หรือเปล่า นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บR5 นะครับผมคือ5องศาเอง ไม่5 5ถ้าจะมี5นะครับผมก็ผิด เรียบร้อยแล้วครับผมก็คือการขึ้นรูปในส่วนของหน้าตัดนะครับผมเพื่อที่จะเตรียมทำการขึ้นรูปในส่วนของ สายมิติต่อไปนะครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมก็คือกดถูกเรียบร้อยแล้วทีนี้นะ ต่อไปเราจะทำการขึ้นรูป สามมิติกันนะครับผมก็คือกดไปที่ feature นะครับผมกด extrude นะครับผม รอสักครู่นะครับผมเห็นไหมครับผมโปรแกรมก็จะ เด้งขึ้นมาให้ณบริเวณอย่างนี้นะครับผมก็คือเป็นการเตรียมพร้อมว่าจะให้เราextrude มันขึ้นมานะครับผมทีนี้ในหนังสือเนี่ยเขาจะให้เรา extrude เป็นระยะเท่ากับ เท่าไหร่วะสักครู่นะครับผมขอเปิดดูก่อน ระยะเท่ากับ 40 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับผมก็คือ บริเวณของ direction 1นะครับผมก็คือตรงบริเวณนี้นะครับผมก็พิมพ์ไปว่า 40 มิลลิเมตร 40 นะครับผม 40 ปุ๊บ ก็กดถูกไป ก็ขึ้นมา 40 นะครับผมนี่คือ 40 มิลลิเมตรของเรา ทีนี้เนี่ยจะเห็นตรงส่วนนี้นะครับผมก็คือเป็นการ เรียกว่าสวิตช์ตำแหน่งกันนะครับผมก็คือตอนนี้มันextrude ทางด้านหน้า ถ้าเรากดไปก็จะเป็น extrude ทางด้านหลังนะครับผม ซึ่งก็จะมีการใช้ประโยชน์ในส่วนของชิ้นงานชิ้นต่อไปนะครับผม อันนี้ด้านหน้าก่อนนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยกดโอเคไปก็กดขึ้นมาถูกไปนะครับผม สักครู่เห็นไหมครับผมก็คือเป็นชิ้นงานของเราแล้ว ก็ประมาณนี้ผมชิ้นงานของส่วนของตัวค้ำสปริงนะครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม ผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมเรียบร้อยแล้วผมสำหรับคลิปวิดีโอในครั้งนี้นะผมที่สอนเกี่ยวกับการสร้างชิ้นงานโดยใช้ Extrude ขึ้นมาแล้วก็การวาด ภาพสเก็ตสำหรับเตรียมในการสร้าง Extrude นะครับผม วันนี้ก็ขอจบการรายงานในเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ